นะครับ สำหรับเรื่องของวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม นะครับ วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ เรื่องนี้จะสอนหลังจากเราเริ่มวัดกระแสและวัดแรงดันเป็นแล้วนะครับ นะครับ ทีนี้ ก่อนเราจะ คำนวณได้เนี่ยในวงจรไฟฟ้าต่างๆเราต้องรู้จักวงจรไฟฟ้าในรูปแบบนั้นๆก่อนนะครับ ถ้าเราไม่รู้จักวงจรไฟฟ้าเลยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคำนวณได้ เลยนะครับ นะครับ อย่างแรกนะครับ วงจรไฟฟ้าอนุกรมนะครับ เราควรรู้จักความหมายของมันก่อน นะครับ วงจรไฟฟ้าอนุกรมนะครับ มันมีเรียกสองสองชื่อนะครับ โดยชื่อแรกเนี่ยเรียกว่าวงจรอนุกรม เรียกว่า Series Circuit นะครับ หรือ Series Circuit นะครับ คือการนำเอาตัวต้านทาน ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับ มาต่อเรียงอันดับอนุกรมกับแหล่งจ่ายไฟฟ้านะครับ โดยมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยหรือว่า current นะครับ ไหลผ่านเพียงเส้นเดียวเท่านั้น ตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ ก็คือการต่อแบบนี้ อันนี้เป็นรูปแบบไดอะแกรมหรือเป็นรูปแบบวงจรนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นภาพเสมือนจริงเนาะในการต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นโหลดหลอดไฟนะครับสองอันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ต่อมานะครับ การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ จะมีกระแส ไหลทางเดียว นะครับ ถ้าเกิดเนี่ยโหลดตัวใดตัวหนึ่งขาดเนี่ยนะครับ วงจรจะทำให้วงจรนั้นเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ต่อไป หรือว่าวงจรนั้นเนี่ย มัน เกิดการที่ทำงานไม่ได้นะครับ อย่างรูปแรกเนี่ยวงจรยังไม่เกิดการขาดถูกต้องไหมครับ มันก็ยังมีหลอดไฟที่สว่างอยู่ นะครับ ต่อมาในวงจรที่สองเนี่ยนะครับ เอ่อวงจรเนี้ยเกิดการเสียหายหรือมีความเสียหาย โดยที่หลอดไฟดวงเนี้ยเป็นไง แตกหรือว่ามัน ขาดนั่นเองนะครับ หลอดไฟตัวนี้ขาดแสดงว่าทางเดินของกระแสในจุดนี้เป็นไงครับ มัน เกิดการขาดอะมันเดินไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นไงวงจรตัวนี้เกิดการที่ทำงานไม่ได้เนาะมาอนุกรมกันนะครับ ต่อมานะครับ องค์ประกอบของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ องค์ประกอบของมันนะครับ ก็จะต้องมีโหลดแต่ละตัวเนี่ยกี่ตัวก็ได้ ต่อกันแบบอะไร ต้นชนปลายนะครับอ่ะอันนี้เป็นต้นก็ได้นะ ต้น อันนี้เป็นปลาย นะครับ อันนี้ต้องเป็นต้นปลายเนาะ นะครับ เป็นแบบต้นชนปลายทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าเกิดเจอต้นชนปลายเนี่ยเราเรียกว่าแบบอนุกรมครับ กับแรงจ่ายด้วยนะ ต่อมาครับ อันนี้เป็นรูปกระแสไหลผ่านทางเดียวนะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งขาดก็คือไม่สามารถทำงานได้นะ ต่อมานะ วงจรไฟฟ้าอนุกรมนะครับไดอะแกรมจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ โดยที่ความต้านทานแต่ละตัวเนี่ยจะมีแรงดันตกคร่อมทุกตัวเสมอนะครับ เวลาเราวัดมาเราสามารถวัดค่าโวลต์ได้ที่โหลดนะครับคร่อมมัน ต่อมานะครับ วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ จะมีคุณสมบัติอยู่ สี่ ประการหลักๆ ประมาณนี้นะครับ โดยประการแรกนะครับ หรือข้อแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าความต้านทานเนี่ย อาร์ ที นะครับหรือความต้านทานรวมเนี่ยนะครับ จะเท่ากับความต้านทานตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม บวกกันไปเรื่อยๆ มีกี่ตัวก็เอามาบวกกัน จะเท่ากับ อาร์ ที นะครับ ต่อมานะครับ อ่า ข้อที่สองนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเราเอามิเตอร์วัดไปในวงจรต้านทานเนี่ย หรือวงจรที่เป็นแบบอนุกรมนะครับ เวลาเราวัดไปทุกจุดเลยนะครับ จะมีกระแสที่เป็นไงเท่ากันนะครับ คือวงจรอนุกรมนะครับ เราวัดตรงไหนก็เท่ากันทั้งวงจรนะครับ ถ้าเป็นอนุกรมคือเท่ากันนะครับ ต่อมานะครับแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับ จะเป็นไงแตกต่างกันไป ความต้านทานตัวใดมีค่ามากจะมีแรงดันตกคร่อมมาก แต่ถ้าตัวต้านทานใดมีค่าน้อยจะมีแรงดันตกคร่อมน้อยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ผลรวมของแรงดันตกคร่อมเนี่ย ความต้านทานแต่ละตัวจะเท่ากับแรงดันที่จ่ายให้กับวงจรนะครับ มีหน่วยเป็นโวลต์ ความหมายคืออะไร คือสมมุติเราจ่ายแรงดันเป็นวงจร เก้า โวลต์เนี่ยนะครับ ผลของ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ หรือตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยรวมกันแล้วต้องได้เท่ากับ เก้า โวลต์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติครูวาดวงจรนี้ขึ้นมาในวงจรเนาะนะครับ อันนี้เป็น วี หนึ่ง ตกคร่อม สอง โวลต์ วี สอง ตกคร่อม สาม โวลต์ วี สาม ตกคร่อม อ่า สี่ โวลต์แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็น วี ที เนาะ หรือคำว่า อี ที เราจะใช้ วี ที หรือ อี ที ก็ได้นะครับ ตรงนี้ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในจุดนี้ ในจุดนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าตามนิยามแล้วขอให้เอา วี หนึ่ง วี สอง วี สาม เนี่ยรวมกันจะได้ วี ที ก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็น สอง บวกอะไร สามบวกสี่ เท่ากับเท่าไหร่ครับห้าเป็นเก้าโวลต์ นั่นเองนะครับ เนาะตามนิยามนะครับ ไปข้อต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการคำนวณ แรงดันกระแสและความต้านทาน ในวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับนะครับ อย่างแรกในการที่จะคำนวณได้นะครับ มันมี คนคนหนึ่งคิดกฎขึ้นมา ชื่อว่านายโอห์ม นะครับ คิดกฎการคำนวณขึ้นมา นะครับกฎตัวนี้ก็เลยชื่อว่า กฎของโอห์มนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษผมเรียกว่าโอห์มลอเราก็ใช้กฎนี้เข้ามาช่วยในการคำนวณ นะครับ โดยกฎนี้เขาให้สัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมตัวนี้ขึ้นมา โดยมีตัว E ตัว I แล้วก็ตัว R อยู่ในสามเหลี่ยมนะครับ เนาะเราต้องจำสามเหลี่ยมตัวนี้ให้ได้ นะครับ โดยนะครับความหมายของ I I คือกระแสไฟฟ้าในวงจรนะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์ E คือแรงดันไฟฟ้าเนาะ มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ E กับ V คือตัวเดียวกันนะ ต่อมา R คือความต้านทานของวงจร มีหน่วยเป็น โอห์มนะครับอ่าเรารู้จักแล้วว่าแต่ละตัวคืออะไร นะครับ ทีนี้ เราจะคำนวณยังไง เราจะดูสูตรจากสามเหลี่ยมนี้อย่างไร นะครับ อย่างแรกนะครับเราต้องแยกสูตรออกมาก่อน ในสามเหลี่ยมนี้เราต้องแยกออกมาก่อน โดยอย่างแรกนะครับ อ่าเราเรียงทีละตัวเลยเดี๋ยวตัว I ก่อนตัวแรก ตัว I นะครับอ่าเราเขียน I ไว้ เราต้องการหากระแส เราเขียน I ไว้เลยนะครับ เท่ากับอะไร I เท่ากับเราวง I เราจะเหลืออะไร เหลือ E กับ R นะครับ เหลือ E กับ R ตัวนี้ทำยังไงนะครับ ให้เราจับ E กับ R ตัวเนี้ยมาใส่หลังเท่ากับตัวนี้ เนาะแต่เท่ากับก็กลายเป็น E ละ E ส่วน R เพราะว่า E อยู่ด้านบนนะครับ มีหน่วยเป็น แอมป์ นะครับ ส่วนนี้ไว้หาอะไรหากระแส ต่อมานะครับ เราต้องการหา E หรือหา V นะครับ ก็คือวงตัว E ไว้ เราก็จะเหลืออะไร เหลือ I กับ R แสดงว่า E เท่ากับ I คูณ R เนาะ เราก็ใส่ E เท่ากับ ไอ อาร์ มีหน่วยเป็นโวลต์ เอาไว้หาแรงดัน นะครับ ต่อมาตัว R ตัว R คือตัวนี้เราก็วงตัว R ไว้นะครับ R เราเขียน R เท่ากับเนาะ E ส่วน I นะครับ มีหน่วยเป็นโอห์ม หาความต้านทาน ครับทีนี้นักเรียนก็จะดูสมการจากในสามเหลี่ยมนี้ เป็นแล้วก็สามารถแยกจากสามเหลี่ยมนี้ออกมาเป็น สูตรในแต่ละอันได้แล้วนะครับทีนี้การคำนวณนะครับให้เราจำใส่สามเหลี่ยมนี้ให้ได้เสมอนะ นะครับการคำนวณนะครับอ่าอันนี้ในสี่เหลี่ยมตัวนี้เป็นคำตอบของวงจรนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา คำนวณสมการตามวงจรนี้กัน นะครับ อ่ะ นะครับตามกฎของโอห์มนะครับเราไล่ที step เลยกฎของโอห์มเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่กฎของโอห์มเอ่อ นิยามของวงจรอนุกรม ในวงจรอนุกรมเนี่ยเขาบอกว่ากระแสมันเท่ากันเนาะนะครับเราก็เขียนเลยกระแสเท่ากัน ไอ ที เนี่ยเท่ากับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง เท่ากับ ไอ สาม อ่า แต่ในที่นี้เรามี R กี่ตัวเนี่ย แสดงว่าเขียนแค่ ไอ สอง ก็พอเนาะนะครับขอลบ ไอ สาม นะ อันนี้เป็น step ที่หนึ่งเราเขียนก็เลยนะครับ ไอ ที เท่ากับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง เป็นนิยามของวงจร อนุกรมนะครับต่อมานะครับหลังจากเรารู้แล้วว่าอะไรในวงจรอนุกรมมันเท่ากัน เราก็หาต่อมาคืออะไร เรายังไม่รู้ความต้านทานรวมของวงจรนี้เนาะ นะครับความต้านทานรวมก็คือ อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ไปเรื่อยๆนะตามจำตามที่วงจรอนุกรมมี ความต้านทานเนาะอันนี้เป็นสูตรหาความต้านทานรวมของวงจรอนุกรมนะครับ อาร์ หนึ่ง คือหนึ่งร้อย โอห์มบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบโอห์มนะครับเราได้ อาร์ ที แล้ว ต่อมานะครับ สามเรารู้ อาร์ ที แล้วเราสามารถหาอะไรได้ หากระแส นะครับหากระแสโดยการสูตรอะไรให้เราวาดสามเหลี่ยมขึ้นมา สามเหลี่ยมมาตรงนี้นะจะได้ไม่ลบนะครับ เนาะ E นะครับ I แล้วก็ R เราต้องการหากระแสเราวงกระแส เหลือ E ส่วน R นะครับเราเขียนเลยหากระแส I เท่ากับ E ส่วน R ทีนี้กระแสเขาบอกว่ากระแสแต่ละจุดเท่ากันแสดงว่าเราเขียน ไอ ที ได้เลยใช่ไหมครับ อ่าเราก็คือหา ไอ ที นั่นแหละเขียน ไอ ที E ก็ต้องเป็น อี ที นะ R ต้องเป็น อาร์ ที เพราะเราใช้ ไอ ที นะครับ ต่อมานะครับ ไอ ที อี ที เนาะ อี ที มีหน่วยเท่าไหร่แล้วการหา ไอ ที เราก็ต้องเขียน ไอ ที ค้างไว้นะ ไอ ที อี ที หน่วยเท่าไหร่ เป็นห้าโวลต์นะครับ อาร์ ที คือสองร้อยห้าสิบโอห์มเนาะห้าโวลต์ หารสองร้อยห้าสิบโอห์ม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ากดเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มีหน่วยเป็นแอมป์เนาะ I นะครับ ต่อมาเรารู้ ไอ ที แล้ว เราต้องการหาอะไร ไอ ที เนี่ยรู้รู้แล้วนะครับ ดูในชีตก็ได้นะครับในชีตให้หา อาร์ ที เนาะ นี่เราหาแล้ว ไอ ที หาแล้ว เหลืออะไรแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยเราต้องหาใหม่ เราก็แรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรครับ คือเป็น ก็คือตรงนี้ตัวหนึ่งเป็น วี อาร์ หนึ่ง เนาะ อันนี้ก็เป็น วี อาร์ สอง นะครับ คืออย่างนี้เนาะเรามาหา วี อาร์ หนึ่ง นะครับตัวแรกก่อนนะครับ วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับอะไร วี อาร์ อ่าเราต้องการหาตัวตกคร่อมเนาะ เราวง E E มีค่าเท่ากับ V ใช่ไหมครับ ก็เป็น V คูณด้วย ไอ อาร์ เราหาที่ วี อาร์ หนึ่ง เราก็ต้องเป็น ไอ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ หนึ่ง นะครับสำหรับตัวเอ่อสำหรับวงจรอนุกรมนะครับ ขออนุญาตย้ายนะ ไอ หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง นะครับ ทีนี้ ไอ หนึ่ง คืออะไร เขาบอกว่า ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ ที นะครับ แล้วเรา ไอ ที มาใช้ได้เลย ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณกับ อาร์ หนึ่ง คือ สองร้อยห้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ บอกว่าได้ ห้า โวลต์เนาะ ถูกไหม เอ้ย ไม่ใช่ อาร์ ที สิครับ โทษ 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 ต้องเป็น อาร์ หนึ่ง นี่ เขียนว่า อาร์ หนึ่ง อยู่ตัวนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง คือ ร้อย โอห์ม ร้อยคูณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณ หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับ สอง โวลต์นะครับ ต่อมา อ่ะ ห้า ครับ หา วี อาร์ สอง เท่ากับ ไอ สอง อาร์ สอง ไอ สอง ก็เท่ากับ ไอ ที เหมือนเดิมนะครับวงจรอนุกรม ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณกับ อาร์ สอง ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อาร์ สอง คือตัวนี้ เนี่ยนั่นคือตัวเนี้ยนะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ น่าจะได้ประมาณ สาม โวลต์เนาะนะครับ ทีนี้เราได้แล้ว เราหาตัวครอบในตัวเสร็จแล้วนะครับ เราเหลือหา วี ที หรือคำว่า อี ที นะครับ อ่าหกนะครับ อันสุดท้าย หก นะครับ เขาบอกว่า ไอ วี ที เนี่ยนะครับ มันเท่ากับ V ตกคร่อมแต่ละตัวเนี่ยรวมกัน ดังนั้น วี ที จะเท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง บวก วี อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง ได้ สอง โวลต์ บวกกับ สาม โวลต์ เท่ากับ ห้า โวลต์ เราได้แล้ว วี ที เท่ากับ E เนาะ ตรงไหมครับ ตรง อ่ะทีนี้เหลือสุดท้ายคือตัวนี้ กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวนะครับเราหาแล้วนี่ใช่ไหมเพราะว่าวงจรอนุกรม I แต่ละตัวที่ไหลผ่านแต่ละตัวเนี่ยมันต้องเท่ากับ ไอ ที นะครับซึ่ง ไอ ที เราหาแล้วถูกไหม ไอ ที เนี่ยเราหามาแล้วคือตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เราก็เขียนนิยามของมันไว้เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับจบแล้วสำหรับการหาคำตอบสำหรับข้อนี้นะนะครับต่อมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับอีกข้อหนึ่งคือหน้านี้หน้านี้เขียนไม่สวยหน่อยนะนะครับ ขออนุญาตเอาวงจรมาแก้นิดหนึ่งให้มันดูง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็น วี อาร์ หนึ่ง เนาะตกข้องตัวหนึ่งนะครับนี่เป็น วี อาร์ สอง ตกข้องตัวที่สองเป็น วี อาร์ สาม ตกข้องตัวที่สามนะครับแยกสีแล้วกันจะได้ชัดทีนี้วงจรนี้เรารู้อะไรบ้างเรารู้ R แต่ละตัวเนาะกับแรงดันที่เราปล่อยเข้ามาเรามาหาอะไรก่อนง่ายที่สุดหาติ๊กตอกติ๊กตอกหาความต้านทานรวมก่อนง่ายสุดเนาะนะครับเขียนเลยหนึ่งความต้านทานรวม อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง อนุกรมนะครับบวก อาร์ สาม อาร์ หนึ่ง ก็คือห้าบวกกับสิบแล้วก็บวกกับสิบห้าตอบเท่าไหร่ครับสามสิบโอห์มเนาะอ่ะต่อมาเรารู้ อาร์ ที แล้วเราควรหาอะไรต่อหา ไอ ที ไหมอ่าหา ไอ ที เนาะนะครับผมบอกว่า ไอ ที เขียนตัวนี้ก่อน ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง เท่ากับ ไอ สาม นะครับดังนั้นอ่าเราหา ไอ ที แค่ตัวเดียวจบเลยเพราะว่าเรารู้อะไรแล้วรู้ อาร์ ที กับรู้ อี ที นะนะครับเขียนเลย อี ที เอ่อไม่ใช่สูตร ไอ ที นะครับเขียนสามเหลี่ยมรอ E I R เราต้องการหา ไอ ที วง I นะครับก็คือ E ส่วน R นะครับอ่า I เท่ากับ E ส่วน R เราต้องการหา ไอ ที นะครับก็ต้องเป็น อี ที กับ อาร์ ที เพราะเรารู้แล้ว อี ที นะครับ อี ที มีเท่าไหร่ อี ที คือหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับส่วน อาร์ ที ก็คือ สามสิบโอห์มก็คือตัวนี้เนาะสามสิบโอห์ม อี ที เรารู้อยู่แล้วก็คือตัวนี้ นะครับจบ หาเลยตัวเลขนะครับ หนึ่งร้อยสิบหารสามสิบ อ่าได้ สามจุดหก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 เจ็ด นะครับอ่ะเขียนแค่สองตำแหน่งก็พอเนาะหก หก อ่ะ ทีนี้เรารู้ ไอ ที แล้วนะครับต่อมา เรายังหาอะไรไม่เสร็จ วี อาร์ หนึ่ง วี อาร์ สอง แล้วก็ วี อาร์ สาม นะครับสุดท้ายมาหา C วี อาร์ หนึ่ง วี อาร์ หนึ่ง เท่ากับอะไร ไอ อาร์ ไหมก็เป็น I ไอ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง นะครับ ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไอ หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ ไอ ที นั่นเอง สามจุดหกหก คูณกับ อาร์ หนึ่ง ห้าโอห์ม สามจุดหกหก คูณกับห้า เป็น สิบแปดจุดสาม โวลต์นะครับต่อมาอ่ะ ห้านะครับหา วี อาร์ สอง วี อาร์ สอง เท่ากับ ไอ สอง อาร์ สอง นะครับ ไอ สอง ก็คือเท่ากับ สามจุดหกหก อาร์ สอง ก็คืออะไร อาร์ สอง ก็คือ สิบ โอห์ม สามจุดหกหก คูณ สิบ ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบหกจุดหก เนาะ โวลต์ต่อมานะครับข้อที่หก จะใกล้เสร็จแล้ว นะครับก็เป็น วี อาร์ สาม เท่ากับ ไอ สาม คูณ อาร์ สาม ไอ สาม นะครับมีเอ่อค่าเท่าไหร่ สามจุดหกหก คูณกับ อาร์ สาม ก็คือ สิบห้า นะครับอ่า สามจุดหกหก คูณ สิบห้า ได้เท่าไหร่ ห้าสิบสี่จุดเก้า นะครับ ห้าสิบสี่จุดเก้า ทีนี้เรารู้ครบแล้ว ส่วนประกอบย่อย นะครับทีนี้เรามาพิสูจน์เลยว่าไอ้ที่เราคำนวณมาเนี่ย ได้ครบไหมเออถูกไหมก็คือการอะไร การ อ่ะ วี ที อ่ะ วี ที นะครับ วี ที นะครับสุดท้ายแล้ว วี ที วี ที มีสูตรว่าง่ายก็คือ วี ที ก็วง V นะครับก็คือ E ก็คือกระแสคูณด้วยความต้านทานรวมนะ นะครับก็เป็น ไอ ที คูณด้วย อาร์ ที นะครับซึ่ง ไอ ที คูณ อาร์ ที นะครับ อ่า ไอ ที นะครับ ไอ ที ก็คือ สามจุดหกหก อาร์ ที ก็คือเท่าไหร่ สามสิบ เนาะนะครับสามสิบ จริงๆเราไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้นี่เราง่ายกว่านั้นเนาะนะครับเรารู้ E อยู่แล้วอะเราไม่ต้องหานี่ เราก็จับอะไร วี ที เท่ากับ วี อาร์ หนึ่ง บวก วี อาร์ สอง แล้วก็ อ่าขอขยับนิดหนึ่งมันจะโชว์ด้านบน บวกกับ วี อาร์ สาม นะครับตามนิยามของมันนะเราต้องจำนิยามให้ได้นะครับ วี อาร์ หนึ่ง เราได้เท่าไหร่ สิบแปดจุดสาม บวกกับ วี อาร์ สอง สามสิบหกจุดหก บวกกับ วี อาร์ สาม ห้าสิบสี่จุดเก้า รวมกันได้เท่าไหร่ครับ อ่า ห้าสิบสี่จุดเก้า บวกกับ สามสิบหกจุดหก บวกกับ สิบแปดจุดสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด อ้าว มันได้ไม่เท่าทำไมมันได้ไม่เท่า อี ที ล่ะ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา ตอนเราหากระแสมันได้ สามจุดหกหกหก ใช่ไหมแล้วมันมีต่อเรายกมาแค่สองตำแหน่งเนาะถ้าเกิดเราใช้ครบเนี่ยเราก็จะได้ค่าที่มันเท่ากับหนึ่งร้อยสิบพอดีนะครับดังนั้นตัวนี้เราได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบ โวลต์นั่นเองนะครับวิธีนี้ก็คือการหา ค่าในวงจรอนุกรมเนี่ยจนครบทุก step แล้วนะครับอ่ะต่อมานะ นะครับสำหรับการคำนวณอนุกรมเนี่ยทีเนี้ยจบแล้ว นะครับเดี๋ยวครูจะส่งชีทนี้ให้ใน Classroom นะครับที่เขียน ต่อมานะครับอ่ะนะครับนักเรียนเปิดมาแบบความรู้ที่เก้านะครับหน้าที่สี่เนาะแล้วเปลี่ยนค่าตัวต้านทานตามในชีทครูส่งให้นะครับแล้วเราก็เอาละ ไปทำให้เรียบร้อยนะครับโดยวิธีทำนะครับเราก็ต่อวงจรตามเนี้ย นะครับเปลี่ยนค่าตามที่ครูเขียนเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับจ่ายแรงดันจาก power supply ให้ได้เก้าโวลต์วัดก่อนเสมอนะครับ จะให้ได้เก้าโวลต์เราก็อ่านขั้นตอนการทำตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทำเรื่อยๆนะครับ บันทึกค่าลงในตารางเนาะ แต่ละช่องของตัวต้านทานมันมีเขียนอยู่นะครับ ในหน่วยของค่ากระแสในวงจรอนุกรมต้อง คำนวณได้เท่ากันนะ วัดก็ต้องเป็นไงเท่ากันนะครับของอนุกรมนะต่อมานะตกคร่อมเนี่ยจะต้องไม่เท่ากันนะใครเท่ากันนี่เสร็จเลย นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับช่องล่างเป็นการวัด ช่องบนเป็นการ คำนวณ นะครับ เนาะ อ่ะต่อมาการคำนวณเอ่ออันนี้เป็นช่องว่างที่ให้เราเขียนคำนวณค่าประกอบนะครับเราต้องคำนวณนะถ้าเราไม่ทำลอกเพื่อนเนี่ย จะทำไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นวงจรที่สอง นะครับจะต่างจากวงจรแรกตรงที่เราจ่ายแรงดันไป สิบสองโวลต์นะครับกับตัวต้านทานที่เปลี่ยนไป ส่วนการวัดการคำนวณเหมือนเดิมทุกประการนะครับอ่ะทีนี้อันนี้จะเขียนสัญลักษณ์แตกต่างนิดนึงนะครับการวัดกระแสปกติจะเป็นเส้น ลูกศรเนาะแล้วเขียน I T I หนึ่ง ประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้ครูแทรกสัญลักษณ์เข้าไปในวงจรให้นักเรียนแค่ทำอะไรถอดวงจรนะครับแต่ตอนต่อวัดแรงดันนักเรียนไม่ต้องถอดนะตัวนี้ก็คือเหมือนยังไม่มี จะมีก็ต่อเมื่อถอดวงจรแล้ววัดกระแสในจุดนั้นๆทีละจุดนะครับ อ่ะแล้วก็มาเติมค่าให้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จแก้ค่าตัวต้านทานตามที่เรามีนะครับ เหมือนเดิมทำทั้งหมดสามวงจรสุดท้ายเป็นสิบห้าโวลต์นะครับ ก็เรียบร้อยเนาะเสร็จแล้ว ก็ทำสรุปผลการทดลองให้เรียบร้อยนะครับว่าในวงจรอนุกรมเนี่ย มีอะไรที่มัน ตามนิยามของมันเนี่ย อะไรเหมือนกันวัดเป็นยังไงคำนวณเป็นยังไงเราก็มาเขียนอธิบาย ในความคิดของเรานะครับ ต่อมาส่วนด้านล่างเราก็ไปดูนิยามหรือทฤษฎีข้างต้นที่ครู พูด พูดไปต้นคลิปนะครับเราก็ไปดูให้เรียบร้อยแล้วก็มาเขียนตอบนะครับเราจะได้จำได้และทำได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับของสัปดาห์นี้นะครับ โอเคนะครับก็เหมือนเดิมส่งงานไม่เกินวันอาทิตย์นะครับพยายามส่งให้ครบทุกคนนะครับ ก็เท่านี้นะครับสำหรับอาทิตย์นี้ โอเคครับ